เอ่อก็ขอสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวแพะนะครับ วันนี้ก็ออกจับตัวผู้นะครับ ตัวผู้ขุนกันวันนี้ทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ก็ไม่เยอะครับสิบกว่าตัวนะครับ มาจับที่ชัยภูมินะครับ ผมแถวแถวอำเภอซับใหญ่นะครับ นี่เป็นของรุ่นน้องนะครับ ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงแพะมาก็รู้จักกันมาเลยครับ สามสี่ ปีแล้วครับ จนทุกวันนี้น้องก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับนี่อันนี้ลูกชายมาช่วยจับครับวันนี้ น้องจัดระบบอาหารดีมากครับ มีทั้งแปลงปล่อยนะครับ แล้วก็มีรางขุน พวกผิวถั่วเหลืองนะครับ พวกหัวอาหารก็มีขุนนะครับ แพะสวยครับ แพะชุดนี้สวยมากเลยนะครับ ผม เป็นแพะลูกผสมบอนะครับ คอแดงทั้งฝูงนะครับ อนาคตก็จะขายอยู่ครับ เห็นว่าจะเปลี่ยนงานอยู่เพราะราคามันถูกนะครับ แต่วันนี้จับตัวผู้ไปก่อน สิบห้า สิบหก ตัวนะครับนี่จัดระบบดีมากครับ แพะก็อ้วนสมบูรณ์นะครับ สวยครับ พ่อก็ให้ลูกสวยมากเลยครับ พ่อชุดนี้ สวยๆกันไปเลยครับชุดนี้ ก็สงสัยสนใจเกี่ยวกับแพะยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มีอะไรก็คุยกันได้ครับผม หรือว่าจะให้ไปซื้อไปขายได้หมดครับ ขอบคุณครับ